ในที่สุดก็มาถึงแล้วบ้านอันแสนรัก Home Sweet Home หายไปนานมากคิดถึงเหลือเกินหลังจากไปแข่งรายการ MasterChef มันตั้ง1 ปีโอ้โหคิดถึงเหลือเกินบ้านอันแสนรักโอ้นะครับกลับมานะผมยังเหมือนเดิมเลยนะบ้านนะครับยังเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเลยนะครับยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย เฮ้ยเสียงใครวะใครเขาขากสเลดวะเนี่ยกลหรือขากสเลดเนี่ย ใครมันขากสเลดวะเดี๋ยวนะนี่บ้านใครเนี่ยอ๋อนี่บ้านนินจาฟอร์ตไนท์นี่ว่า อันนี้บ้านก็อตจี้
Hello.
บ้านก็อตจี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
What the fuck was that?
เดี๋ยว ขอถามนะครับคุณคือนินจาเกนจิใช่ไหม
อืมใครเสียงดังเลยแถวนี้อ้าวพี่กลับมาแล้ว
ใช่พี่กลับมาแล้วแล้วทำไมมึงไปนอนในบ้านมึงไปนอนบนต้นไม้ทำไมมึงเป็นนินจาแล้ว
อากาศช่วงนี้มันร้อนพี่
อ๋อร้อนเหรอร้อน มึงขึ้นไปนอนใกล้ๆปล่องไฟด้วยนะ <laughs> ไม่ร้อนก็ไม่แปลกที่ว่า <laughs> มึงขึ้นไปนอนใกล้ๆปล่องไฟทำไมโอ้ยพี่คิดถึงเองเหลือเกินพี่ขอกอดหน่อย
ไปอยู่ ไปอยู่ตรงธรรมชาติมันลมลื่น
โอ้ ขอ 200
เออ พี่รู้เปล่าตั้งแต่พี่หายไป
นะ เนี่ย
มีนินจาใหม่เข้ามาขอสมัครงานไปพี่
เฮ้ย เตะมันออกไป
โอเคเฮ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะออกไปไล่ออก
ไล่ออกไล่ออก
นินจาคนนั้นมันมีนามว่าอะไรอ่ะบอกนามมันมาสิ
นินจาป่าพี่
นินจาปาเหรอ
เนี่ยบ้านที่นินจาฟอร์ไนท์เคยอยู่แต่เขาไม่ยอมจ่ายค่าเช่าก็เลยไล่ออกไปละ
เอา
ไล่ออกไปนอนนอกบ้าน
นั่นคือนินจาฟอร์ตไนท์เลยนะนายไม่เคยเห็น step dance ของเขาเหรอ step dance ของนินจาฟอร์ตไนท์ <laughs> เดี๋ยว เคาะก่อนเคาะก่อนเคาะเคาะเคาะมีใครอยู่ไหมครับที่จริงเมื่อกี้เห็นนั่นแหละนอนอยู่บนเตียงอะเปิดเลยดีกว่า
FBI open up
เปิดประตูขอเข้าไปหน่อยขออนุญาตเข้านะครับอ้าวแล้วมึงเข้ามาจากทางไหนเนี่ย
หน้าต่าง
สวัสดีครับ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 
ไว้ตื่น ตื่น
โอ้ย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 ตื่นตื่นตื่น
ตื่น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 
ตื่นแล้ว
บอกให้
อะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย
บอกให้อ่านหนังสือไอ้อ่านหนังสือนี่
อ่านหนังสือ
ไม่อ่านไม่อ่าน
เอาเดเอาเดเอาเด
จะเป็นได้ไหมเนี่ยนินจาเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
มันคือหนังสือทำอาหารไม่ใช่เหรอหนังสือ
โอ้โอ้ อะไรน้ำจืดอะไรนะ
<laughs> มันคือหนังสือทำอาหารไม่ใช่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านเอามาอ่านเอามาอ่าน
อ่าน
โอเค
มาเด้อ
<laughs> นั่นคือคู่มือนินจาลับของพวกเราเลยนะนั่นคือคู่มือ
มาเด้อ โอ้
อ๋อ
ที่ทำให้เราอยู่รอดมาได้ทุกวันนี้ได้ออกมาหน้าบ้านหน่อยสิเราจะมาแนะนำกันอย่างเต็มที่อีกสักทีนะนินจาปลานายคือนินจาปลาใช่ไหม
โดนเผา
อ่ะ
<laughs> นินจาก
อืมู
หลับแล้วนินจากูหลับแล้ว
อ๋อ
ลุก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 
อ๋อ โอ้ยเดินยาก
การที่นายจะเป็นนินจาฝึกหัดได้เนี่ยฉันไม่ได้อยู่นานฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเกนโจเขาฝึกอะไรนายบ้างแต่ว่า
เออเออ
เออ
ฉันเป็นผู้นำที่
เออ
<laughs>
อะไรแล้วนะ
เขาพยายามทำอะไรเกนโจ มาดิออกมา บ้านเละหมดละแม่งเอ้ยอย่าลืมทำความสะอาดด้วยฉันไม่รู้หรอกนะว่านินจาเกนจิเขาฝึกอะไรนายบ้างแต่วันนี้นายต้องไปฝึกกับฉันเพื่อแสดงให้ฉันเห็นว่านายพร้อมที่จะเป็นนินจา
ผมฝึกเขาปีนต้นไม้เนี่ย
มาดิ
ผมฝึกเขาปีนต้นเนี่ยผมฝึกเขาปีนต้นไม้ต้นนี้
มาดิ แล้วเป็นไงบ้างผ่านไหม
ได้อยู่เหมือนลิงเลย
ไม่ดึงเข้าหรือมึง ไม่ดึงเข้าหรือ
ไม่
มึง
ไม่ ทั้งคู่นั่นแหละมันก็ได้
โอเค เราไปฝึกกันเลยดีกว่าเราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้ละเปลืองเมมเอื้อ
พี่
อ้อ
ในที่สุดเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสถานที่ฝึกของเราในวันนี้นะบอกเลยว่า เชฟเลือกมาเองกับมือนี่ก็คือแบบ
งาน ไว้
Minecraft นั่นเองเมื่อกี้เราวาร์ปเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของโมจัง
อะไร พี่ได้ข่าวว่าพี่เป็นเชฟอ่ะเอาไปทำหน่อยหิวข้าวแล้วหิวข้าวหิวข้าว
เฮ้ยเอามา ไป เอาอะไรดีไข่เจียวหรือไข่ดาว
ข้าวละ
อยากกิน
ข้าวห่อไข่
งั้นเดี๋ยวพี่ทำไข่วุ้นเส้นให้กิน
แล้วไหนเส้น
<laughs> แล้วถามทำไมวะเนี่ย
<laughs> แต่วางไว้เนี่ยแหละไปวันนี้เราจะพานินจาฝึกหัดมาโดดกันในวันนี้เปิดประตูไปเลย
อ้าวหัวชนกระจก ออกไงวะ
ออกดีๆเรามีกล่องด้วยนะเรามีกล่องด้วยเปิดกล่องก่อนอ่ะมีของอะไรข้างในไหมหยิบออกมาสิ
รู้สึก
เฮ้ย แท่งมหัศจรรย์
มีไหม ไหนแท่งอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรม่วงๆอะ
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
หยิบมาเดี๋ยว
ทำไมเอาเลยทำไมรูปร่างมันแปลกๆทำไมรูปร่างมันแปลกๆวะ
มันคืออะไรวะ มันคืออะไรเดียพี่ว่ามันต้องเป็นไม้ปลดหนี้แน่ๆเลยไปเลยดีกว่าเราต้องโยกคันโยกใช่ไหมนี่คือวงจรของ
มันคืออะไร
redstone อ่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวไม่ใช่เหรอมีลาวาด้วย
เด็กใหม่ยกคันโยกเด็กใหม่ยกคันโยก นี่โยกอย่างนี้โยกอย่างนี้
ครับพี่ครับพี่
เอ้ยเรียบร้อยอ่ะ
อ่ะยกขึ้นยกขึ้นมันต้องยกขึ้น
เรียบร้อยโอเคขอบคุณมากที่เหลือคือช่วยเหลือตัวเองนะ
ตื่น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 อ้า
อ้าว ไอ้
นินจาฟอสไอ้กูหายไปไหนแล้วเนี่ยเอาไม่ใช่นินจาเกนจิกูล่วงไปนู่นแล้วขึ้นมาได้ไหมเด็กใหม่เดี๋ยวช่วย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 ขึ้นมาขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวส่งตัวไว้ส่งตัวไว้ใจเย็นโอเคเราไปกันต่อเถอะ
เดี๋ยวตอน เหมือน เหมือนแฮงค์มา
โอเคค่อยๆไปนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายมาก
เฮ้ย
เออ
แล้วก็ตายห่ากันหมดเลยเนี่ย
เอา ผมว่าผมกลับมาคนเดียวอะไรวะเนี่ย
โอ้ยอ๋อ
เฮ้ย
ไปด้วยไปด้วย
ทำไมเราขึ้นมาพร้อมกันล่ะเดี๋ยวพี่จะไปก่อน
เฮ้ย ทำไมไต่ไม่ขึ้นล่ะเฮ้ย
โอ้ตก
ทุกคนสามารถใช้วิธีเกียนได้ยกเว้นนินจาฝึกหัดเพราะว่านินจาฝึกหัดต้องมาฝึกก่อน
เรา แป๊บนึง
<laughs> เห็นไหมเจ้าต้องควรฝึกก่อนเจ้ายังไม่เซียน
เขาไปแล้ว เขาไปแล้วจุดกระโดดเขาก็มีให้ดีๆก็ไม่ไปกระโดดเราไปเล่นอะไรตรงนั้นอ่ะ
เอาว่ะวู้ ฮะ
จบเลย
อ้า
เฮ้ย มาแล้วอ่ะ
เว้ย
โอ้ย
ขา ขาจุ่มเราอะ
เอ้ยนี่นี่นี่ดูพี่โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายดิ ตึ๊ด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 
เอาให้ได้แหละ เอาตรงนี้ให้ได้แหละอุ้ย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 ล่วง
ใครที่มันโกงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ
อืม
เล่นเอาดีๆไหมดีๆเนี่ย
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein, climb aboard, get ready to explore.
ไอ้ตรงเนี้ยเอาให้ได้แหละเอาให้ได้แหละ อุ้ยล่วงล่วง
เหมือนว่ามันจะไม่ checkpoint นะทุกคนก็สู้ตายนะ
เออ
อุ้ย
ค่าอยู่ที่สูงกว่า
เออตก
อย่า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  โอ้โหกว่าจะมากว่าจะมา
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
สู้เขาสู้เขา สู้เขานินจาป่าพวกเรารอเชียร์นายอยู่ตรงนี้
ตูดมันแอ่นไปข้างหลังแล้วก็พุ่งไปด้านหน้า
ชูแล้วนั่นแหละนั่นแหละแล้วลากขึ้นลากขึ้นเอ้ยนินจาป่า
ค่อยๆมาค่อยๆเออเบรกเบรกเบรก
นั่นแหละ เบรก
เบรกเบรก
เบรกเบรกปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน
เออ
ชูมือขึ้นสองมือ
ก่อนนี้ก่อนนี้
ชูมือขึ้นสองมือ น่ะชูมือขึ้นสองมือชูมือขึ้นสองมือ
จะขยักหน้าทำไมเรา
สู้เขา
ใครมันจะยอมแพ้
เฮ้ยเออ
ใช่ไหม โอเคชูขึ้นสองมือเลยสูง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 นั่นแหละ
ไปแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
อุ้ย
เอ้ย
เอ้
โอ้
ย
ยโคตรเอา
เอ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ไม่ได้ดัน
ไปต่อไปต่อไปต่อเราต้องไปต่อโอ้โห
หัวยก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าจับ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 
เออ เฮ้ยเจ็บปอยอ่ะ
โอ้ยอย่าจับอย่าจับ
หัวยก
โอ้ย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 
หัวโยกเลย หัวโยก
โอเครอดแล้วแม่ง
เอาเอาอีกแล้ว
เอาว่ะนินจาปลามาแล้วนินจา
โอ้ย
มาช่วยแล้วมาช่วยเอา
อ้า
มาอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเอานี้ไปด้วยเฮ้ยนี่เปล่ามันให้ต่อเอ้ยนี่ไง
อันนี้มันคือไฟแช็ก เฮ้ยมันให้ต่อ
ต่อ
ให้สร้างบ้านเอ้ยเอ้ย
เอาว่ะสร้างบ้านสร้างบ้านเย่เย่เย่โอเ
เอ้ย
อุ้ยเอาวะเอ้ยเขาเอาได้โซนทอสไปด้วยเปล่า
ค เอาไปดิเอามาด้วย
นี่ไงมันต้อง
ปัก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 
แป กประตู
ปัก แปกประตูคืออะไรวะปักประตูหรือเปล่าโอ้ว้าวเอ้ยนั่งเรือนั่งเรือนั่งเรือไปด้วยไปด้วย
อุ้ย หนึ่ง
โชว์ โชว์
สละเรือ
ไป
เอารอดได้
ปั๊บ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 พี่อ่ะดูผมสิ
เฮ้ยมันมีคนโกง
ตื่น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 
มันมีคนโกง
ตื่นตื่นตื่น
มันมีคนโกง
เฮ้ยต้ องตอบบล็อกต้องตอบบล็อกชัวร์เลย
มันมีคนโกง
เอ้ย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  เอ้ย
เออเอา checkpoint checkpoint ว่ะ
เช็คพอยต์
อันนี้ต่อบล็อกอะไรเนี่ย this way this way อ่ะ
ต่อไงอ่ะ
มันให้หาทางเปล่า
แล้วกูต้องทำยังไงเอ้ยเนี่ยมันวางกันเนี่ย
มันลอยเหรออ๋อ
มันลอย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 
มันลอยได้
มันลอยได้แล้วบล็อกเราเสียไปแล้วบล็อกนึง
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น กูล่วงเลยไม่นะเราเหลือแค่3บล็อก
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ
เฮ้ยถึงเอาดิทีเอาเลย
เฮ้เฮ้
ทีเอาเลยที
ช่วยหน่อย
คือกูช่วยมึงยังไงเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยยกซ้ายยกขวา
ขอบคุณมาก ไปแล้ว ถึงเนี่ย
เฮ้ยนินจานินจาเอ้ย
นินจา
เอาล่วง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 
นินจาปลานินจาต้องล่วงแล้วแหละ
ออกจะล่วงออกจะล่วงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันมีสเต็ปไปดึง
ไม่เหลืออะไรให้ใช้แล้ว
ไม่เหลืออะไรใช้ไม่เหลือแล้วจับไว้ จับไว้
แล้วบอกดันไปกัน
<laughs> ไม่เหลือแล้ว ค่อยๆทีละคนมึงอย่าไปเยอะ <laughs> เดี๋ยวเสียหมด ด้านไงกูว่า
พี่ดัน ดันทำไม ดันทำไมนี่
โหลด checkpoint ก่อนเดี๋ยวพี่ต่อทางให้เดี๋ยวพี่ต่อทางให้ให้พี่ต่อทางให้นี่ จึ๊บ ค่อยๆเฮ้ยได้ไงได้อยู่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 ถือว่าได้อยู่ได้อยู่โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปนินจาพวกเราค่อนข้างที่จะเก่งกันอยู่แล้วเอ้ยได้แล้ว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 โอเค
เออ เลย
ไม่ต้องจับบล็อกได้ไม่ต้องจับบล็อก โอ้ย
โอ้โห
อ้าว
ดึงหัวขึ้นไปไหนขอบคุณมาก เอา เอา
ก่อนพี่
เอา
เอ้ย
ก่อน
จับยังไงวะเนี่ย
มานินจาปลาดูนินจามาดาระ โอบิโตะนี่หว่าลืมกูลืมชื่อตัวละคร <laughs> ไม่ได้เล่นนานจัดลืมนินจาปลาค่อยๆไปนะแล้วไม่ต้องจับบล็อก <laughs> นินจาปลากูสไลด์เป็นนักฟุตบอลเลย โอเค โดดมาทำแบบเมื่อกี้ทำแบบผม โดดมา
บอกเลยว่าไม่ได้ดูเลย
ค่อยๆโดดค่อยๆโดดไม่ต้องรีบค่อยๆโดดมันต้องมีการ step boost นิดนึงแบบโดดอันแรกมาโดดอันสองปุ๊บอันสองต้องโดดเลยทันทีอันแรกโดด <laughs> นินจาปลาใจเย็นๆจะจบแล้วอีกแค่นิดเดียวนินจาปลา
อ้าว
ก็จี้จับ <laughs> จับคุณ จับไว้
เหมือนบล็อกทางไงไม่รู้อ่ะ
มาโดดมาโดดมา โอเค
<laughs>
ด่านไม่ง่ายที่ไหนเราเล่นกันเป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงไปผ่านแล้ว
เกือบตก
ก็จบไปแล้วผมสำหรับการเล่นเกม Human Fall Flat กับแก๊ง Ninja Return นะชอบกันไหมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณพี่ทีกับพี่ก๊อตจิในวันนี้มากที่มาเล่นด้วยกันในวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรนะครับเจอกันครับผมตัวประจาครับ